ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
บริษัททิ้งเน็ตจำกัดและจ็อบไทยนำโดยคุณแสงเดือนตั้งธรรมสถิต ผู้ร่วมก่อตั้งและหัวหน้าผู้บริหารด้านปฏิบัติการของจ็อบไทย ได้จัดพิธีถวายรถบริการตรวจสุขภาพและตรวจเลือดเคลื่อนที่ Think Gift Mobile Medical Unit จำนวน 1 คัน กับ 2 พ่วง มูลค่ารวม 1,500,790 บาท 24 สตางค์แด่วัดป่าดอยลับงา ตำบลท่าขุนราม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มีพระครูอรรถกิจนันทคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าดอยลับงาเป็นผู้รับมอบ โดยมีดร.มงคลรอพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวราชบำรุง ผู้นำท้องถิ่น คณะศิษยานุศิษย์วัดป่าดอยลับงา และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรเข้าร่วมพิธี รถจิงกิฟ Mobile Medical Unit เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ติดตั้งอุปกรณ์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย สามารถให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคเบื้องต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ซึ่งจะช่วยให้ทีมแพทย์สามารถให้การดูแลผู้ป่วยในระดับเดียวกับโรงพยาบาลได้ก่อนนำส่งโรงพยาบาล หลังจากการรับมอบ หลวงพ่อนพดลนันทโน ได้เมตตามอบรถติงกิฟ Mobile Medical Unit จำนวน1คัน ให้แก่โรงพยาบาลกำแพงเพชร โดยมีแพทย์หญิงอังคณาอุปพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เป็นผู้รับมอบ นอกจากนี้หลวงพ่อนพดลนันทโนยังได้มอบรถพ่วงอีก1พ่วงให้แก่โรงพยาบาลอุ้มผาง และอีก1พ่วงให้แก่โรงพยาบาลตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตาก เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล การถวายรถแพทย์เคลื่อนที่ในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ให้กับชุมชน และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบริษัทติ๊งเน็ตจ็อบไทยในการตอบแทนสังคม และร่วมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ที่อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการบึงบรเพชรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการมอบนโยบายการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในอำเภอทุกอำเภอผู้กำกับการสถานีและสารวัตรสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมในพิธี ตามที่รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนต้องผนึกกำลังร่วมกันในการดำเนินการอย่างเข้มข้นจริงจังและต่อเนื่องเพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดไปจากหมู่บ้านชุมชนและประชาชนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติมีการกำหนดให้ประกาศหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติดเพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนหน่วยงานทุกหน่วยงานผู้บริหารทุกระดับต้องเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนอย่างจริงจังต้องส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่จึงจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดที่บังเกิดผลเป็นรูปธรรม ที่โรงแรมไม้หอมวิลล่าจังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้กับครูแดโดยมีพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนธวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร่วมการอบรมดังกล่าว การอบรมให้ความรู้กับครูแดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ผู้ทำหน้าที่ไปบรรยายเพื่อการต่อต้านใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนตามโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครูตำรวจแดและรณรงค์วัยรุ่นนครสวรรค์รู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กนักเรียนโดยให้ความรู้เพิ่มเติมกับเยาวชนให้มีความรู้เท่าทันป้องกันตนเองและเป็นแกนนำในการต่อต้านเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า อีกทั้งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชนสร้างความรู้ทางด้านกฎหมายและโทษที่ส่งผลให้กับร่างกายให้รับรู้โดยทั่วกัน อีกทั้งการขับเคลื่อนโครงการแดให้แพร่หลายไปในทุกพื้นที่ของสถานีตำรวจเสริมสร้างความรู้และสร้างครูแดรุ่นใหม่ๆเพื่อออกปฏิบัติการสอนนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆเป็นการปลูกฝังความคิดที่ดีงามถูกต้องให้กับเด็กนักเรียนก่อนจะเติบโตเป็นวัยรุ่นโดยมุ่งเน้น4หลักใหญ่คือให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสุราและยาเสพติดทำให้เด็กรู้จักใช้ทักษะในการตัดสินใจทำให้เด็กรู้จักวิธีต่อต้านแรงกดดันของกลุ่มเพื่อนและทำให้เด็กรู้จักใช้ทางเลือกอื่นๆนอกเหนือจากการใช้ยาเสพติดและความรุนแรง
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบังเป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชาและคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป